สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเอเชีย thorauto นะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัท thorauto นะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะคะ แนะนำนะอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรุ่นที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ กับคันนี้นะคะเป็นเจ้า Toyota Altis นะคะ เป็นโฉม All New 1.6G นะคะ และขอบอกเลยนะคะว่าวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะคะ กับราคานะคะ 499,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ และคันนี้นะคะมาในโฉมปี 2020 นะคะ และฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เลขไมล์ก็แสนกลางๆนะคะ เป็นรถเข้าใหม่สภาพนางฟ้าเลยนะคะ เป็น Altis โฉม All New นะ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปฟังคลิปเต็มนะคะเอเชียฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูออปชันกันตั้งแต่ด้านหน้าของเขาเลยนะคะ คันนี้นะคะก็ด้านหน้าของเขาจะได้เป็นไฟหน้านะคะ แบบโปรเจคเตอร์นะ ตัวโคมไฟนะคะ ไม่มีรอยร้าวนะคะ แล้วก็ใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กันชนด้านหน้าก็จะได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัดกับของตกแต่งนะคะ สีดำนะคะ ได้ดีมากๆเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าสภาพเขานะคะ เกรด A สุดๆเลยนะคะ เป็นสภาพแรกเข้ารอปรับนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะคะ ของเขาก็จะได้เป็นล้ออลลอยเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ขนาด 16 นิ้วนะคะ รัดด้วยยาง Firestone นะคะ ปี 2023 นะ สามารถใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวบอดี้กันนะคะ ตัวบอดี้รถนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดนะคะ กระจกของเขานะคะ กระจกปรับเป็นพับไฟฟ้านะคะ บิวมาให้นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะ และมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ ตัวมือเปิดของเขาก็จะได้เป็นมือเปิดแบบโครเมียมนะคะ ด้านในของเขานะคะ ก็จะได้เป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะ ตัวเบาะนะคะ เดินได้ด้วยตะเข็บสีขาวแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยยับรอยย่นเลยนะคะ สภาพแรกรับรอปรับนะคะ ค่อนข้างใหม่เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างตัวรถกันบ้างนะคะนี่ แกะให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รับประกันนะคะรถเรานะเดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อหรือว่ากอไม้เลย และในส่วนของตัวน็อตนะคะ ก็จะได้เป็นน็อตเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ไม่กระดิกไม่ขยับเขยื้อนเลยแผ่นเพจของเขานะคะ ตรงรุ่นเลยปี 2020 นะ บอกเลยว่าโครงสร้างนะคะ เราเดิมๆเลย ตัวกระจกก็เป็นกระจกแท้เดิม toyota ทุกบานนะคะ และฟิล์มเราก็ติดมาให้เรียบร้อยเลยทั้งคันนะคะ ในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ เราก็ติดตั้งมาให้ด้วยเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีเทาได้ดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราพามาดูนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะ ก็กว้างๆประมาณนี้เลยนะคะ ของเขาก็จะมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะคะ 2 จุดนะ ตัวเบาะหนังนะคะ ถือว่าสภาพใหม่มากๆเลย เป็นสภาพแรกรับนะคะ สภาพนางฟ้าเลยนะ ไม่มีรอยยับรอยย่นใด ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นไฟท้ายนะคะ เดิมโรงงานนะ แล้วก็ตัวโลโก้ Corolla Altis นะคะ อยู่ครบเลยนะ โลโก้ Toyota มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ถึง 2 จุดด้วยกันเลยนะ เดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของห้องเก็บของกันต่อเลยนะคะ นี่ก็จะกว้างๆประมาณนี้เลยนะคะ สามารถเก็บสัมภาระนะคะ ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ และดูในส่วนของตัวยางอะไหล่แม่แรงนะคะ เรามีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยเขาดีมากๆเลยนะ และตัวโครงสร้างนะคะ ฝากระโปรงด้านหลังนะ ซิลเลอร์นะคะ ของเราเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะ ตัวนงตัวน็อตนะ แล้วก็กิฟนะคะ เหรียญบงเหรียญบาทเราเดิมหมดเลยนะคะ ทั้งคันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ body ด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ก็เหลี่ยมสันคมชัดนะคะ สภาพแรกรับนะคะ ก็นางฟ้ามาเลยนะ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะคะ รถเราประวัติศูนย์ด้วย พวงมาลัยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบ multifunction ด้วยนะคะคันนี้ มาพร้อมนะคะ เลขไมล์นะ ไมล์แท้นะคะ 147,922 กิโลนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะได้เป็น หุ้มหนังนะคะ สีดำนะ แล้วก็มีปุ่มควบคุมเสียงนะคะ ผ่านพวงมาลัยได้เลยนะ แล้วก็มีปุ่มโทรเข้าโทรออกนะคะได้เลย แล้วก็ตัวจอของเขานะคะ ก็จะได้เป็นจอวิทยุเดิมโรงงานนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ฟังวิทยุ FM AM ได้เลยนะคะ ตัวแอร์ของเขานะคะ ก็เป็นแอร์ระบบออโต้นะคะ แสดงผลนะคะ ผ่านหน้าจอดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้เลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของเกียร์นะคะ ของเขาก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ การเข้าเกียร์ก็ลื่นไหลมากๆเลยนะคะ นี่ของเราก็จะได้เป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพเดิมๆนะคะ ปุ่มก็เป็น push start นะคะ กุญแจของเราก็จะเป็นแบบ smart keyless นะคะ เดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันต่อเลยนะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ ก็ค่อนข้างใหม่นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ ตัวทรงตัวซีลนะคะยังอยู่สภาพเดิมนะคะ ตัวน็อตหรือว่าเป็นคานด้านหน้านะคะ ก็คือสภาพเดิมๆโรงงานเลย แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ เราเช็คค่า CCA ให้นะคะ ก่อนส่งมอบ แล้วก็ของเรานะคะมี checklist ให้นะคะ รอบคันเลยแล้วก็ภายในนะคะ มีเปลี่ยนถ่ายของเหลว แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะ เรามีครบเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ก็เดิมๆเลยนะคะ sealer เดิมทั้งหมดนะคะ ตัวกิฟนะคะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะคำเตือนมกต่างๆนะคะ อยู่ครบเลยนะ เป็นฝากระโปรงเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของ แผ่นกันความร้อนนะคะ ก็ไม่กรอบไม่ร่อนนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลย ตัวนงตัวน็อตนะคะ โลโก้ปั๊ม toyota นะคะ อยู่ครบเลยนะ ถือว่าสภาพนะคะค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะ ก็โดยรวมนะคะก็ประมาณนี้นะสำหรับที่ลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ และอยากออกรถกับเรานะ เรามีไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากซื้อสดนะ เรามีเล่มพร้อมโอนอย่างแน่นอนนะคะ รับประกันนะคะไม่มีเล่มเต็มนะ และรถเรานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อหรือว่ากอไม้อย่างแน่นอนนะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะคันนี้นะ ราคานะคะ 499,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ และฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ช่องทางด้านล่างเลยนะคะ วันนี้เอเชียขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรมไดมอนด์คัทหรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ